สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยครับในช่วงเรือดีเรือดังครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมเรือที่โรงเก็บเรือที่จังหวัดบึงกาฬนะ เป็นเรือของชาว จังหวัด บึงกาฬครับผมที่อำเภอศรีวิไลนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หมู่บ้านชื่อหมู่บ้านว่าหนองจันนะครับหมู่บ้านหนองจันตำบลศรีวิไลอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นที่ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่วัดศรีจันทร์คุณธรรม ครับธรรมคุณนะครับ วัดศรีจันทร์ธรรมคุณนะครับที่บ้านหนองจันทร์ ตำบลศรีวิไลอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นทีมเรือที่มีชื่อว่าเรือศรพายวาส วีทีสปอร์ตนะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็น หน้าวัด ศรีจันทร์ธรรมคุณนะครับเลี้ยวขวาไปโรงเก็บเรือก็จะอยู่ข้างหน้านะครับ เรือศรพายวาส วีทีสปอร์ตเนี่ยจะลงในนามของวัดกลางนะครับวัดกลาง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับไม่ได้ลง ในนามของวัดศรีจันทร์นะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับ แต่ว่าโรงเก็บเรือเนี่ยจะอยู่ที่ วัด ศรีจันทร์ธรรมคุณครับที่บ้านหนองจันทร์ตำบลศรีวิไลอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไป ชม ในโรงเก็บเรือกันเลยครับ ในโรงเก็บเรือตอนนี้ก็มีช่างที่ทำสีเรืออยู่นะครับผม นี่ ครับ นี่ก็จะเป็นโซนด้านหน้าของโรงเก็บเรือนะครับผมนี่ก็จะมีป้าย ซุ้มเรือศรพายวาส วีทีสปอร์ตนะจ่าแจ็คเทวดานะครับเป็นซุ้มเรือของจ่าแจ็คเทวดานะครับผม นี่ ก็จะมีช่างเขียน วาด ลายไทยลายกระหนกลายรูปนะครับ ให้เรือศรพลายวาสอยู่นะครับผมอันนี้คือทำลายเสร็จแล้วนะครับผมก็คือช่างแกมา ทำ อ่าเขียนชื่อ เจ้าอาวาสนะครับผมเป็น ชื่อเจ้าอาวาส ชื่อเจ้าวัดพระครูปัญญาธรรมวิรุณนะครับผมชื่อเขียนชื่อนะครับผมนี่ครับ กาบไม้สีเขียวประกายนะครับเป็น กาบเรือนะครับเป็นสีเขียวประกายวาดลวดลาย พญานาคแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นลายกระหนกสีสวยมากเลยครับผม ลายนี้คือผมถามช่างแล้วครับผมทำอยู่ประมาณเกือบเกือบสองเดือนนะครับเรือลำเดียวเนี่ยเรือลำเนี้ย เป็นเรือยาวใหญ่ห้าสิบห้าฝีพายนะครับผมของทำจากช่างอินทรีจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นเรือของช่างอินทรีอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับผม เป็นช่างที่ทำประกอบเรือทำเสาเรือลำนี้นะครับผม ตัวเรือเป็น เจ้าของเรือก็คือจ่าแจ็คเทวดานะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับลายพญานาคสวยๆครับหัวท้ายครับ นี่ ครับผม ช่างนี้ผมถ้าจำไม่ผิดแกน่าจะมาจากสมุทรสาคร นะครับ เป็นช่างเขียนลายเรือเนี่ย เป็นช่างของจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ที่ได้สอบถามมา นิดๆหน่อยๆครับ นี่ครับเป็นไงครับลายกระหนกสวยงามเลยครับผมมีขอบขาวสีม่วงนะครับพื้นสีฟ้า ลายกระหนกสีม่วงขอบขาวนะครับผม กาบเรือจะเป็นสีเขียว แล้วก็ข้างในท้องเรือจะเป็นสีแดง นี่ ลำนี้ก็จะเป็นเรือสิบฝีพายนะครับนี่ก็จะวาดลายยังวาดไม่เสร็จนะครับผม ลำนี้ยังวาดเรือลายยังไม่เสร็จนะครับ ลำนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็จะเป็นชื่อเรือว่าอะไรนะ ศรอัคนิวาสนะครับ ศรอัคนิวาสวีทีสปอร์ตนะครับเป็นเรือสิบฝีพายนะครับนี่ครับ ลวดลายด้านข้างเรือ ตรงกลางเรือก็จะมีหางพญานาคอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นเรือสิบฝีพายยังไม่ทำไม่เสร็จนะครับ ช่างมาทำเรือ ช่าง ต้องเรียกว่าอาจารย์นะครับอาจารย์ อาจารย์ทำลาย เรือยาวนะครับอาจารย์วาดภาพ เขียนลายไทยนะครับ นี่ส่วนลำนี้นะครับ ชื่อว่าธิดาคำประเสริฐนะครับ เป็นเรือสิบฝีพายเป็นไงครับ ลายสวยเลยใช่ไหมครับ พื้นสีเขียว ลายกระหนกสีแดงขอบสีเหลืองขอบสีแดงนะครับ นี่ นี่ครับ ช่วงท้ายเรือคำประเสริฐนะ เป็นเรือที่ เก็บไว้ในโรงเก็บเรือครับ เอาขึ้นข้างบนเลยเห็นไหมครับ ห้อยไว้เลย ลายกระหนกสีสวยครับธิดาคำประเสริฐครับ เป็นเรือสิบฝีพายนะครับ วาดสวยเลย นี่ครับธิดาคำประเสริฐป้ายชื่อบอกเลยครับผม นี่ครับลำนี้ก็น่าจะเป็นเรือยี่สิบฝีพายนะครับสามสิบ ยี่สิบฝีพายประมาณยี่สิบฝีพายครับ วอศรีจันทร์สิบแปดนะครับวัดศรีจันทร์ธรรมคุณนะครับเป็นเรือน่าจะเป็นเรือเก่าดั้งเดิมนะครับผม นี่กาบสีเหลืองน่าจะเป็นเรือซ้อมหรือเปล่าครับนี่มีการผุพังไปนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นเรือน่าเป็นเรือสามสิบ สามสิบฝีพายนะ ยี่สิบสองฝีพายเนี่ยประมาณยี่สิบสองฝีพายแหละ แต่ถ้าข้อมูลไม่ ครบถ้วนก็ขออภัยด้วยนะครับผมถ้าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้ครับนี่ครับก็คือหางเรือเออท้ายเรือครับท้ายเรือไอ ศรพายวาสวีทีสปอร์ตครับห้าสิบห้าฝีพายนะครับ ลำที่สวยงามครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นหัวเรือครับวอศรีจันทร์นะครับสิบแปด นี่ วัดศรีจันทร์ธรรมคุณนะครับ ท้ายด้านท้ายเรือข้างท้ายเรือก็จะเห็นว่าสืบสานวัฒนธรรมทางสายน้ำนะ อ่า เห็นไหมครับผม ทั้งหมดก็จะมีเรืออยู่อยู่หกลำนะครับผมเป็นเรือนี่ครับ เป็นเรืออันนี้ก็สองลำนี้ก็จะเป็นเรือสิบฝีพายนะครับผมจ่าแจ็คเทวดา ซุ้มเรือวอศรีจันทร์จ่าแจ็คเทวดานะครับ ข้างล่างก็จะเป็น ซุ้มเรือตังไม่ต้องทอนนะเออไม่ต้องทอนก็โอเคครับเป็นทิปไปใช่ไหมครับ อืม นี่ครับ ในโรงเก็บเรือนี้ก็จะมีเรือทั้งหมดนะครับที่ผมไปก็คือจะมีโรงเก็บเรือทั้งหมดหกลำนะครับผม มี สี่สิบเออสิบฝีพายสี่ลำนะครับผม แล้วก็ห้าสิบห้าฝีพาย หนึ่งลำครับคือศรพายวาส วีทีสปอร์ต ส่วน ลำกาบเหลืองๆคือบอสีจันทร์น่าจะเป็นเรือยี่สิบสองฝีพายนะครับ นี่พี่ในทีมงานกำลัง ใส่เกลียวนะครับเป็นเจาะรูปล่อยน้ำนะครับล่องน้ำครับก็คือตอนฝนตกหรือว่า พายเรือยกเรือขึ้นนะครับ น้ำก็จะขังอยู่ใน ท้องเรือนะครับ วิธีจะ ถ้าอ่าไปวิทน้ำออกมันก็จะ ค่อนข้างจะลำบากนะครับผมก็จะเหนื่อยนะครับ ก็มีวิธีก็คือเจาะรูนะครับ ปล่อยน้ำออก ถ้าลงแข่งก็นี่ครับใช้ก็จะมีไอ หัวน็อตเกลียวเป็นพลาสติกนะครับ หัวท่อ พี วี ซี ครับนั่นคือขันไว้ก็คือ ไม่ให้น้ำเข้านะครับ เรือหลายๆลำก็จะทำอย่างนี้กันหมดครับนี่ครับ ก็จะมีนี่ก็คือ หัวศร นะครับ ลวดลายในฝีพายนะครับ ในใบพายเรือครับไม้พายเรือนะครับ นี่ก็จะมีลวดลายสวยงามมากครับ นี่ก็จะเป็นถ้วยรางวัลนะครับ ศร อัคนิวาสนะครับ วี ที สปอร์ต นี่ครับป้ายชื่อเรือของเรือลำสิบฝีพายนะครับ ที่ยังวาดลายไม่เสร็จ นี่ก็ถ้วยรางวัลรอง รองชนะเลิศอันดับสองนะครับ รองชนะเลิศอันดับสองนะครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รางวัลชนะเลิศหนึ่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นถ้ามาโชว์ส่วนมากก็จะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองครับ ถ้าเป็นถ้วยแชมป์ก็จะเก็บไว้ในตู้ที่เป็นส่วนตัวหน่อยนิดนึงนะครับผม อ่าถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมไม่พลาดการติดตามรับชมครับ ว่าผมจะไปที่ไหนครับ ถ้าผมอยากจะอยากจะให้ผมไปที่ไหนก็ คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ชื่อหมู่บ้านชื่อเรือ ชื่อตำบลอำเภอจังหวัดได้นะครับ ถ้าผมผ่านไปเดี๋ยวผมจะ ให้ผ่าถ่ายให้ทุกคนนะครับ